ช่วง Travel Tips สุดยอดคำแนะนำที่จะทำให้การเดินทางของคุณเป็นเรื่องสนุก
โอเค กลับมาอยู่กันต่อนะครับ Sawasdee Thailand ในช่วง Travel Tips นะครับ เราบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วว่าวันนี้คือวันที่ 30 ธันวาคม
ใช่แล้ว
เรามีแนะนำเรื่องของขวัญไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาแนะนำเรื่องของสถานที่ที่นิยมไปเขาน์ดาวน์มากที่สุดประจำปีใหม่นี้
อืม
2557 บ้างดีกว่า
ใช่แล้ว เพราะว่าหลายคนน่ะต้องอยู่กรุงเทพแน่นอน
นะครับ
และหลิงเชื่อว่าเราลองไปหาอะไรทำดีๆดีกว่านั่งอยู่ที่บ้านหรือว่านอนที่บ้านนะคะ
ครับ
ลองไปกับครอบครัวไหมไปกับเพื่อนก็ได้ก็มีความสุขดีนะ
ครับ มาดูกันว่าที่ไหนหรือจังหวัดไหนมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่แล้ว
เริ่มมาแรกเลยคลาสสิกที่สุดครับกับการสวดมนต์ข้ามปีประจำปี
ค่ะ อื
2557 นะฮะ
ม
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองเพราะว่า คือปกติเราก็จะไปเที่ยวกลางคืนกันหรือว่าไปปาร์ตี้กันใช่ไหมครับทำกับข้าวเลี้ยงกันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็อาจจะแบบมันก็นะมันเป็นสายมืดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาทำอะไรดีๆอยู่บ้างนะครับกับการสวดมนต์ข้ามปีครับกับ
ใช่ค่ะ
โอ้ทั่วทั้งเอาจริงทั่วทั้งประเทศเลย
อืม
นะครับทุกวัดน่าจะมีอยู่แล้วนะครับนะสำหรับการสวดมนต์ข้ามปีนะครับก็วันที่31ธันวาคมไป
ใช่แล้ว อืม
standby ได้เลย
ค่ะ หรือใครอยากจะไปถ่ายรูปเก๋ๆนะ แล้วก็ไม่ห่วงเรื่องคนเยอะนิดนึงไปได้เลยอันนี้ Happiness is all around 2014 at ราชประสงค์นั่นเองนะคะย่านราชประสงค์ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นรับเทศกาลแห่งความสุขกันดีกว่าในแล้วก็สร้างรอยยิ้มเนี่ยต้อนรับปีใหม่เลย
ครับ
คอนเซปต์สุดเก๋ของปีนี้เนี่ยก็คือ The Land of Hamper หรือว่าอาณาจักรของขวัญนั่นเอง
ครับ
ไปถึงนะเพื่อนๆจะพบแบบกระเช้าของขวัญมากกว่า 10,000 รายการ แล้วเป็นอย่างเงี้ยทั้ง 24 ชั่วโมงอ่ะตั้งแต่แบบอาจจะเป็นคืน 2 คืนก่อนหน้านั้นนะคะ จนถึงแบบปีรุ่งขึ้นปีต่อไปเลย นอกจากนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะเขามีความปลอดภัยมาตรฐานสูงสุด และมีความบันเทิงเนี่ยมากมายเลย นอกจากนั้นมีเซลล์อีกนะลดกระหน่ำสินค้าแบบสุดยอด และมีเทศกาล Beer Garden อันนี้มีมาตั้งนานแล้วก็ยังมีอยู่ไปกันได้ หรือจะเป็น Bangkok Countdown ไป Countdown กับชาวไทยมากมายเลยในย่านราชประสงค์นั่นเอง แล้วบน Skywalk ข้างบนตรง BTS นะคะ ก็จะมีคอนเสิร์ตการกุศลครั้งใหญ่ และมีศิลปินมากมายมาขับกล่อมเพลงให้คุณได้ฟังกัน
นะฮะอันนั้นก็คือที่ราชประสงค์นะครับอันนี้ก็อยู่ที่กรุงเทพเหมือนกันนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
Asiatique Festival Countdown 2014 นั่นเองนะครับคือเป็นปีที่
อืม ค่ะ
2 แล้วแหละที่ Asiatique เขาจัดงาน Countdown ปีใหม่แบบนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
คราวนี้เนี่ยมาในภายใต้คอนเซปต์ที่ชื่อว่า Light Up the Colors of Life นั่นเองนะครับเขาจะพร้อมสร้างสีสันสุดตระการตาให้กับ คุณผู้ชมทุกท่านที่ไปร่วมงานนั่นแหละนะครับผมเนรมิตความสุขแบบเหนือกาลเวลาให้กับนักท่องเที่ยวด้วย
ค่ะ นี
เจออะไรบ้างจะมีคอนเสิร์ตแน่นอนศิลปินเพียบนะครับแล้วก็มีการเคาน์ดาวน์พอเคาน์ดาวน์เสร็จก็จะจุดพลุนะครับแล้วก็มีเทศกาลอาหารด้วยนะครับเราสามารถไปชิมเครื่องดื่มหรือว่าอาหารนานาชาติได้เลยที่เอเชียทีค
่ ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ไป enjoy กับเอเชียทีคสกายขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับมันดูเอเชียทีคสกายแล้วกันเรียกว่าเอเชียทีคสกายนะ
เออ โรแมนติก
ใช่สูง 60 เมตร
นี
นะครับคือวันธรรมดาเนี่ยก็แน่นอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานปีใหม่เนี่ยรีบเตรียมตัววางแผนให้ดีๆเพราะมันจะแน่นจน
่ ค่ะ ใช่
อาจจะไม่มีที่ยืนเลยก็ว่าได้นะครับที่เอเชียทีค
หนึ่งอย่าขับรถไปสอง
ครับ เตรียมเดินออกมา 30 กิโลเมตร
อย่าใส่ส้นสูงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณอาจจะต้องเดินโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะคนเยอะมากอาจจะต้องเดินจากเอเชียทีคไป BTS ตอนขากลับอันนี้ไม่แน่เป็นไปได้ความเป็นไปได้สูงค่ะที่ต้องเดินกลับ
<laughs> เอ๊ะใครเคยเดินนะ ทีมงานเราใครเคยเดินไปนะ
เออ
ก็ไม่รู้สินะ
มีโปรดิวเซอร์เรานี่เดินไปแล้วนะคะต่อไปดีกว่าเราไปดูภูเก็ตกันใครอยู่ภูเก็ตมีงานหรือว่าใครไปเที่ยวที่ภูเก็ตนะมี
อ่า ครับ
Colorful Phuket Countdown
ครับ
2014 นั่นเองตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมเลยอ่ะเขามีไปแล้วถึง
ครับ
1 มกราคมค่ะที่บริเวณสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนั่นเองกิจกรรมภายในงานก็มีกิจกรรมเขาดาวมีการแสดงดนตรีแล้วก็กิจกรรมบันเทิงต่างๆ
ครับ
มากมายเลยทีเดียวก็มีศิลปินดีเจมากมายนะเหมือนกับที่อื่นเลย
รอบๆกรุงเทพอย่าน้อยใจไปนะครับที่โคราชก็มีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เราจัดงานกันที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับแล้วก็สวนอนุสรณ์สถานด้วยแล้วก็สวนเมืองทองอำเภอเมืองเลยนะครับ
อืม ค่ะ
นะฮะก็ภายในงานก็มีกิจกรรมเพียบครับมีคอนเสิร์ตแล้วก็การเคาน์ดาวน์แน่นอนจุดพลุมีเหมือนกันนี่ที่โคราชครับ
ค่ะ ต่อไปหาดใหญ่ค่ะเขาดาว 2014 อีกแล้ว 30-31 ธันวาคม ไปกันพรุ่งนี้ก็ได้นะ
ครับ
ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 นะคะ ถนนเสน่หานุสรณ์ธรรมนูญวิถีและชีอุทิศนั่นเองไปได้ อันนี้เนี่ยทั้งหมดอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันเลย ไฮไลท์ก็มีคอนเสิร์ต มีการแสดงดนตรี
ครับ
มีการแสดงโชว์มากมายเหมือนเดิม และมีแบบการเอาแบบ รำวงย้อนยุคเนี่ยมาโชว์ในงานด้วย
ครับ สำหรับใครที่บอกว่าอุ้ย30 31หรือ1อะไรเงี้ยมันแบบมันเลยช่วงหรือว่าคนมันจะเยอะใช่ไหมครับค่อยๆทยอยไปก่อนที่นี่มีครับที่ขอนแก่นนั่นเองครับกับขอนแก่น
อืม
Countdown 2014 ดีมากครับเสียงเข้าเลยนะฮะคือเขาบอกว่าจะจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่
เออเออเออเซิงเซิง
25 นะครับถึง 31 ธันวาคม
โอ้ยสวย
2556 เลยนะเริ่มตั้งแต่ 25 แล้วนะไปได้เลยนะครับบริเวณถนนศรีจันทร์นะครับประตูเมืองขอนแก่นนั่นเองครับแนวคิดคือปาร์ตี้ความสุขของครอบครัวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ชวนลูกหลานไปได้หมดนะไปกันทั้งครอบครัวเลยบรรยากาศนะครับก็จะเป็น มันจะมีสวนเรืองแสงที่เรียกว่า Magic Light of Happiness นะคือแบบนี้นะครับมหัศจรรย์แห่งความสุขนะเราเดินเล่นถ่ายรูปได้มันอารมณ์โอ้โหมันเหมือนนี่เลยนะที่
เออ
Garden by the Bay สิงคโปร์นะอันนี้ขอนแก่นนะจ๊ะจัดไฟอะไรแบบนี้นะ
ใช่ใช่เอ อเขาไม่ธรรมดานะ แล้วก็หนุ่มสาวขอนแก่นสวยมากหล่อมากนะไปชมหนุ่มๆสาวๆกันได้ด้วย
เดินได้เลย นะครับ ได้ที่นี่เขามีไฮไลท์นิดนึงคือมีตักบาตรตอนเช้าต่อด้วยนะครับ
นี่นั่นแหละ ต่อไปใครอยู่เชียงใหม่ค่ะ ไปเชียงใหม่กันดีกว่านะไปเขาน์ดาวน์กันที่ประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คลาสสิกแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย มีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง
ครับ
และการแสดงดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีร่วมสมัย การแสดงศิลปวัฒนธรรมหรือว่าพลุดอกไม้ไฟเนี่ยคุณจะได้แบบเจอแบบเต็มอิ่มเลย
ครับ
ก็เป็นการเขาน์ดาวน์ดีๆนะ ที่เชียงใหม่ Countdown Festival 2013 นั่นเอง
ใครอยู่แถวแถวเชียงรายก็มีงานเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาเรียกงานเขาดาวสามแผ่นดิน
ค่ะ
เพราะตรงนั้นมันติดน่าจะพม่าด้วยแล้วก็
ลาว
สปปลาวด้วยนะครับผมก็จัดตั้งแต่ 30 ถึง
ใช่แล้วก็เรา
1 มกราคมนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ
อื ม ค่ะ
ก็มีการแสดงดนตรีแต่นี้จะเป็นแนวร่วมสมัยหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นแนวเชิงวัฒนธรรมหน่อย จะมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจาก 3 ประเทศเลย
นี
นี่
พัทยานะ ใครอยู่พัทยาก็อย่าพลาดมีเขาดาวเหมือนกันที่แหลมบริหายพัทยาใต้เมืองพัทยา
ครับ ครับ
จังหวัดชลบุรี เขาจะมีคอนเสิร์ตมากมายมีตั้งหลายวันแล้ว แล้วเขาก็จะมีไปเรื่อยจนถึงปีใหม่เลยนะคะ
ครับ
ที่นี่เนี่ยไฮไลท์ของเขาทุกปีเราจะรู้แล้วนั่นคือการแสดงพลุที่อลังการมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากขับรถไกลนิดนึงก็ 2 ชั่วโมงแค่นั้น
ครับ
ไปดูเขาดาวกันนะคะที่พัทยาค่ะแหลมบริหาย
ครับแล้วก็มีงานไหลด้วย
อื
นะครับ อยากรู้ว่างานไหลเป็นยังไงนะครับ
ม
ไปเลยงานไหลโคมล่องโขงนะครับ รับตะวันใหม่ก่อนใครในสยาม อันนี้คือชื่องานเลยนะครับสำนักงานอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
ได้นำโคมนักษัตริย์นะครับ จากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ มาประดับตกแต่งแล้วก็ประชันความงามกันนะครับ ในบริเวณท้องถิ่นนี้เพื่อสร้างสีสันภายในงานนะครับ งานไหลโคมล่องโขงนี่นะครับ ก็จัดในวันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคมเลย
อืม ค่ะ
คือจัดทั้งเดือนนะไปดูกันได้เลยนะครับ บริเวณสวนสาธารณะดอนหินตั้งนะครับอำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเอง โอ้ไปได้ทั้งเดือนเลยนะครับ
เออ เพราะหลิงเชื่อว่าหลายคนน่ะไปเที่ยวแล้วแหละแบบแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยแต่หลิงก็เชื่อว่าแต่ละจังหวัดแต่ละ
ครับ
area หรือพื้นที่ตรงนั้นหลิงว่าเขาต้องมีงานเขาดาวน์ในตัวเมืองของเขาก็เป็นการไปดูศิลปวัฒนธรรมที่ดีๆของแต่ละ
อืม ใช่ ครับ
พื้นที่เพราะว่าในกรุงเทพมหานครการฉลองปีใหม่ก็ไม่เหมือนภาคเหนือไม่เหมือนเชียงรายหรือไม่เหมือนภูเก็ตนะก็เราก็ไปเจอเพื่อนๆจากหลายๆภาคกัน
อืม อ๋อ ที่นี่ใช่ ที่นี่ก็จะมีไฮไลท์อยู่ที่การเล่นนะการละเล่นดวงไฟนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการจำหน่ายสินค้าโอท็อปด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่หลิงพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกไปได้เลยว่าเราอยากไปเที่ยวสไตล์ไหน
ใช่ค่ะ
อยากไปเขาน์ดาวน์แบบไหนกับใครเลือกไปได้เลย
ใช่แล้วอุ้ยนี่คือสถานที่ดีๆเดี๋ยวเราทั้งคู่ก็
นะฮะ Okay. ใช่ถ้าดูไม่ทัน เนี่ยดู rerun แล้วกันนะตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งแล้วก็6
ใช่
โมงเช้านะแล้วไปดูอีกทีหนึ่งว่ามีที่ไหนน่าไปอีก
เออ เออนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องหาที่ไปเหมือนกันนะว่าจะไปไหนดีเนาะโอเค
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าดีกว่ามา feel good กัน อันนี้เป็น feel good แบบเพื่อแบบ
ครับ
say goodbye to the year 2013 นั่นเอง
อืม Oh yeah, really?
เราจะได้ ใช่ แล้วเราจะได้แบบนะอยู่กันไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่รู้แหละช่วงหน้าเรามา
ใช่
feel good กันก่อนค่ะ
สักครู่เดียว